เกษตรร่ำรวย ช่วง อะมิแนกเพื่อเกษตรกร สนับสนุนโดยอะมิแนกชนิดเม็ด เอนไซม์ชนิดเม็ด เพื่อการจัดการโครงสร้างพืชและธาตุอาหารในดิน
ค่ะท่านผู้ชมคะอาการข้าวไม่กินปุ๋ยเกษตรกรเขาจะมีวิธีการแก้อย่างไร เดี๋ยวมาลองสอบถามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหน่อยค่ะ
ก็ชื่อสมัยมาลา อยู่บ้านท่าขมิ้น หมู่สอง ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร
เอ่อพี่สมัยที่ผ่านมาเนี่ยเราทำนาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างคะในนาแปลงนี้
ดินมันไม่ยอมกินปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไปตั้งชุดแรก ใส่ไปยี่สิบเอ็ดลูกก็ไม่กินเลยปุ๋ย
ยี่สิบเอ็ดกระสอบ
ยี่สิบเอ็ดกระสอบ
พื้นที่เท่าไหร่คะพี่
สิบสี่ไร่
โอ้โหแล้วข้าวเป็นไงบ้างเราใส่ปุ๋ยเยอะ
ก็มันก็ที่มันกินก็กิน ที่ไม่กินมันก็ไม่กินไม่ยอมโต
ๆไอ้ที่มันไม่กินเนี่ยมันมีอาการยังไง
มันจะแดงแล้วก็ย่อยตายไปเรื่อยๆไม่ยอมโต
โอ้โหขนาดเราใส่เยอะขนาดนั้นนะนะ
ใส่เยอะ
โอ้แล้วอย่างนี้ต้นทุนแพงไหมคะ
แพง
อืมแล้วพี่ทำยังไงในการแก้ปัญหาล่ะคะ
ก็ไปเจอ บริษัทยา
อามิแนกเนี่ยนะคะ
ปุ๋ยอามิแนกนี่แหละ
ตัวนี้นะ
ก็ ลองก็ได้ผล
ลองนี่หมายถึงในฤดูที่แล้วที่ว่าข้าวแย่ๆใช่ไหมคะ
อ่า ลองแต่คราวที่แล้วแล้ว
อืมแล้วตอนแรกที่ว่าเรายังไม่ได้ทดลองใช้เนี่ยเอ่อจากสภาพข้าวที่พี่เห็นพี่ว่าคาดว่ามันจะเป็นยังไง
มันก็จะได้ไม่คุ้มทุน
<laughs> แล้วสรุปแล้วในรอบที่แล้วเนี่ยตกลงได้เกี่ยวไหมคะ
<laughs> ได้เกี่ยว
พอใจไหมคะในผลผลิต
พอใจ
ค่ะแล้วในรอบนี้ล่ะคะเราเห็นข้าวเขียวเลยไม่เห็นมีอาการอย่างที่พี่เล่าให้ฟังเลยมันเป็นยังไงคะ
มันก็กินปุ๋ยดีกว่าเดิมเยอะ
อืม คราวนี้พี่ทดลองใช้อะมิแนกไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่กระสอบ
สี่กระสอบเล็กๆกันนะ
อ่า
แล้วหว่านไปแล้วเนี่ยพืชมันมีอาการอย่างไรบ้างจากเดิมที่ว่ามันเคยเหลืองเคยย่อยตายเนี่ยค่ะคราวนี้มันเป็นไงบ้าง
เริ่มจากตอนยังไม่ได้หว่านปุ๋ย มันก็มีอาการเขียว เขียวก็ปกติ
อ่า
ที่ไม่ได้หว่าน ไม่ได้ใช้อะมิแนก
อืมจ้ะ
พอใช้ พอหว่านปุ๋ย คราวนี้มันก็เขียวกบไปหมดเลย
เขียวกลบไปหมดเลยใช่ไหม
เอ่อ งามเหมือนกันหมดไปเลยแต่
เออแล้วที่ว่ามันมีอาการใบแดงใบจุดหรือว่าเหลืองย่อยล่ะคะพี่
ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
อืมอย่างที่สภาพที่เราเห็นเลยไหม
ไปดูมาแล้วเพิ่งจะดูมาดูเมื่อวานนี่สองคน
เหรอ
อ่าเพราะว่าเขียว
ข้าวเขียวดีไหม
ไอ้ตรงที่ไม่กินปุ๋ยมันเขียวงามใบกล่องเลย
แล้วก็ อืมจาก
เขียวเหมือนกันหมดเลย
ทั้งแปลงเลยนะเหมือนกับอีตรงที่เป็นกินปุ๋ยเลยใช่ไหมโอ้โหถ้างั้นช่วยถอนมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าข้าวมันดีมันกินปุ๋ยในรากมันจะเป็นไงพี่ขอสักต้นหนึ่ง
ทั้งแปลง อ่า เหมือนกัน ใกล้ๆหน่อยนะ
ใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห ดูดึงออกมานะคะ โอ้นี่ข้าวอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
มันก็จะขาว เดือนกับอีกสิบกว่าวัน
นี่รากขาวเต็มเลยนะ แล้วรากยาวนี่ดึงสดๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะ ได้ยินเสียงเลยนะ รากขาวแล้วก็รากก็เยอะนะพี่
เยอะ
อืม ถ้าอย่างเงี้ยมันจะกินปุ๋ยดีเหรอ
กินปุ๋ย
อ๋อ แล้วข้าวเป็นไงคะ
ธรรมดามันจะถ้าไม่กินปุ๋ยรากมันจะดำ
เห็นเลยใช่ไหม
เห็นเลย แล้วก็รากไม่ค่อยมีเลยก็ยาวเยื่อยมาเฉยๆ
อืม
มันจะไม่มีที่แตกข้างๆมันไม่มี
แขนงที่เราเห็นขาวๆเนี่ยนะรากหากินแล้วนะ
อ่า มันจะมีแต่ข้างล่าง
แล้วในส่วนของลำต้นแล้วก็ของใบล่ะคะ เป็นไงบ้างพี่ในคราวนี้
อีตอนนี้ก็จะเขียวเหมือนกันหมดเลย
อืม
ทั้งใบข้างใบกลาง
เมื่อก่อนเป็นไง
เมื่อก่อนนี่ใบข้างนี่แดง แดงหมดเลยลำตรงลำต้น
อืม อือฮึ
ใบนี่ข้างก็จูด
อืม
เต็มไปหมด
อืม
รากนี่ก็จะดำยาวไม่มีขาวมาอย่างนี้
อืม แล้วคราวนี้อะ
ตอนนี้มีขาวต้นใหญ่ แตกกอ
<laughs> ต้นแตกกอดีไหม
แตกกอดี
อืม ถ้าอย่างนั้นถามพี่หน่อยว่าการ
และข้าวไม่หนาด้วยนะอีเนี่ย
ข้าวไม่หนาด้วยนะ
อ่า
อืม แล้วถามนิดนึงว่าถ้าอย่างนั้นคราวนี้ที่เราตัดสินใจใช้อะมิแนกเนี่ย คิดว่าคิดคิดถูกหรือคิดผิดคะพี่
คิดถูก เราต้องกล้าลอง ถ้าเราไม่กล้าลองเราก็จะไม่รู้
ถ้างั้นท้ายนี้อยากให้พี่ช่วยฝากอะไรถึงเกษตรกรทางบ้านที่ประสบปัญหาข้าวไม่กินปุ๋ยเหมือนกับพี่หน่อยค่ะ
คนที่ข้าวไม่กินปุ๋ยก็ลองมาใช้อนิแม็กดูนะ เราจะรู้ว่าปุ๋ยเขาดีจริงๆ
ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สมัยมากนะคะ วันนี้มาร่วมเล่าประสบการณ์ดีๆกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างง่ายๆนะคะ หันมาใช้ของดีๆ เพื่อเราจะได้ได้ข้าวที่เขียวสวยเหมือนกับของพี่สมัยกันดีกว่าค่ะ เกษตรร่ำรวย